궁금해서 잠이 안 와. 그때 왜 그랬어? 구차해도 묻고 싶어. 그때 난 뭐였어?
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับลิลลี่อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนอาจจะเห็นว่าแบบลิลลี่แต่งหน้าแบบ basic มากๆอะไรอย่างนี้ จริงๆแล้วคือลิลลี่อาจจะทำเป็นคลิปแบบแต่งหน้าสิบนาทีค่ะ เป็นคลิปที่ลิลลี่ขึ้นคิดขึ้นมาเมื่อกี้เลยว่าแบบอยากจะทำอะไรอย่างนี้ เพราะว่าลิลลี่จะต้องไปทำธุระข้างนอกแล้วมันมีเวลาจำกัด แล้วปกติคือลิลลี่อ้อยอิ่งมากๆ คือแต่งหน้าเป็นลุคแบบเนี้ยไม่ได้ต่างจากนี้เท่าไหร่ แต่ว่าใช้เวลามากกว่าสิบนาทีเผลอๆแบบอาจจะเกือบชั่วโมงอะไรเงี้ยทำให้กลัวว่าแบบจะไปไม่ทันลิลลี่ก็เลยอัดคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อแบบบอกตัวเองว่าแกต้องทำได้ภายในเวลาสิบนาทีนะเว้ยอะไรเงี้ย โดยที่ไม่จัดของไม่มีการเซตอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้น แล้วดูความรกของของห้องลิลลี่ตอนนี้ คือแบบโต๊ะเครื่องแป้งรกมากๆอ่ะแบบหาของก็หาไม่เจออ่ะ ควรมาจัดโต๊ะได้แล้วอะไรเงี้ย เออ ก็ถ้าเกิดสมมติอยากจะรู้ว่าลิลลี่สามารถ create ลุคมั่วๆแบบนี้ได้ยังไงนะคะ ภายในเวลาสิบนาทีก็ไปดูกันเลยจะแบบแต่งหน้าแบบตามมีตามเกิดเลยนะคะ ก็จะหยิบสิ่งที่ใกล้มือ ลิลลี่ก็จะเริ่มจับเวลาของลิลลี่นะคะ ก็จะตั้งไว้สิบนาทีนะคะ ก็ดูซิว่าลิลลี่จะทำได้หรือเปล่านะคะ หนึ่ง สอง สาม เริ่ม อ่ะขั้นแรกใช้ base ก่อน เอสปอ นะคะ นี่คือแบบใช้เพราะว่ารีบจริงๆนะเนี่ย ลังโคม ไม่ทันอะไรเลยนี่ปาไปกี่นาทีแล้วเนี่ย เฮ้ย คือยิ่งรีบยิ่งลนจริงๆ เอากันแดดก็ลืมทา ตอนแรกคิดว่าลงสกินแคร์หมดแล้ว ที่ไหนได้ลืมทากันแดด มันเสียเวลาตอนลงนี่แหละจริงๆ ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีสิบเก้าวินะคะ ดิฉันก็ยังคงหาอุปกรณ์ไม่เจอ ถึงก็คงหาไม่เจอเหมือนลิลลี่นี่แหละ เฮ้ย คือมันหาไม่เจอจริงๆอะ หาที่เขียนคิ้วไม่เจออะ เนื่องจากหาไม่เจอนะคะ เราก็จะใช้อาชีตาเนี่ยแหละ ก็เขียนง่ายดี ไวดี บีบออกมา จริงๆอะลิลลี่อยากได้อนาสตาเซียที่แบบลิลลี่ชอบใช้ เพราะอันนั้นน่ะลิลลี่ถนัดมือ แต่ว่าจริงๆที่เขียนคิ้วเจก็โอเค
어때? 넌 어떻게 하고 싶니? 지금 이 순간의 감정일지 중간에 금방 에러가 날 것인지 I don't know. 하지만 내 생각에 오래 가지 못할 것 같아.
เอานิ้วเกลี่ยเกลี่ยคิ้วมาแล้วอะ ก็ไม่ช้าเท่าไหร่วะ ผ่านไปสามนาที เมลินดาที่แบบสีทองอะ ไม่รู้เหมือนกัน อ้าย เลอะเลย ประเด็นคือหาที่ดัดขนตาไม่เจอ เจอละ เจอละ ว้าย ทรัพย์สินคือตกหมด เป็นลุคที่โคตรจะมั่ว เอาอันนี้มาปัดคิ้วด้วย ของ อี ทู ดี นะคะ อันนี้ใช้สีเข้มหน่อย เพราะว่าหยิบอันนี้มาได้ เราไม่มีเวลาละ เขียนอายไลเนอร์ด้วย ดีอัพ ประเด็นคือไม่มีที่ปัดขนตาด้วย ทาปากก่อนแล้วกัน Esther Love You Edition I I P K N อืม นี่คือแบบได้แค่ไหนเอาแค่นั้นจริงๆ แล้วก็ อี ทู ดี อี ทู ดี นี่สี Lily Max คือสวยมากอะ แก้ม Golden Rose สีนี้นะคะ หนึ่งศูนย์สาม เฮ้ย ขาดขนตา นี่กี่นาทีแล้วอ่ะ เฮ้ย ขาดขนตา ห้านาทีสี่สิบเก้า เฮ้ย เราทำเวลาได้ดีกว่าที่คิดปะวะ แต่ว่ายังหาที่ปัดขนตาไม่เจออ่ะ อ๋อ เจอแล้วอยู่นี่ จะแต่งเร็วก็แต่งได้เหมือนกันนะเรา เอามัวแต่ชมตัวเอง จริงๆก็ยังไม่ได้เสร็จขนาดนั้น ยังไม่ได้ contour หน้า แต่ก็แบบชมตัวเองคืองงแบบ จริงอาจจะทำให้มันเป็นห้านาทีก็ได้ แต่ว่าจริงๆเคยทำไปแล้วไง ก็เลยแบบ ทำแบบสิบนาทีแล้วกัน เพิ่มเวลาให้ตัวเอง อุ้ย แปรงเข้ารูจมูกเฉย ก็เสร็จแล้วทุกคนก็ไม่มีอะไรละ นี่ขนาดไม่มีอะไรก็ยังแบบมือก็ยังแบบไม่หยุด ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ คือก็เขียนตาไปเลย แชโดว์นะคะของ ไอ พี เค เอ็น อืม ใช้สีทอง แปะ แปะเข้าไปตรงกลาง ก็เสร็จภายในเวลา แปด นาที สี่สิบหก วินาทีนะคะ แบบชิวๆ รวมเวลาของหายแล้วก็จะเห็นได้ว่า คือถ้าเกิดจะรีบเนี่ยก็รีบได้นะคะ ก็เสร็จทันเวลาพอดีนะคะ ก็เดี๋ยวจะไป นี่เขาเรียกว่าอะไร เป่าผม แล้วก็ไปแต่งตัวนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบนะคะ ถึงแม้แบบอาจจะไม่ได้มีสาระอะไรมากมาย เพื่อแบบเตือนสติตัวเองนะคะ ว่าแบบอย่าชักช้าอ้อยอิงอะไรเงี้ย ทุกนาทีมีค่ามากๆนะคะ สุดท้ายลิลลี่ก็ทำได้ ถึงแม้แบบผมลิลลี่เนี่ยก็คือแบบยังไม่ได้สระ เอ้ยไม่ใช่ลิลลี่สระผมมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เป่า แต่ก็แบบเออไม่เป็นไร เพราะว่าเออก็รีบไง ก็เลยแบบเดี๋ยวมัดมัดอย่างนี้ไปเลยแล้วกัน ถึงแม้มันจะอับชื้นหน่อยแต่แบบ ไปทันก็โอเคอะไรอย่างนี้ ก็ถ้าเกิดสมมติชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ลิลลี่ด้วยนะคะ หรือว่ากด subscribe channel ให้ลิลลี่ด้วยนะคะ วันลิลลี่จะพยายามทำคลิปให้บ่อยที่สุด อาจจะแบบมีสาระไม่มีสาระอะไรปะปนกันไปก็ขอให้เข้าใจด้วยเพราะว่าปกติแล้วลิลลี่เป็นคนแบบไม่ค่อยมีสาระนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย